สวัสดีค่ะ ไมค์ชลิตาวณิชพิสิทธิ์พันธ์ วันนี้ไมค์จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ใช้งานง่ายสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่กันนะคะ FlowAccount เป็นโปรแกรมบัญชีออนไลน์ที่จะช่วยผู้ประกอบการให้ออกเอกสารซื้อ ขาย รับชำระเงินออนไลน์ ลงบัญชีอัตโนมัติ และสรุปยอดแบบเรียลไทม์ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นดูทีละฟังก์ชันกันเลยค่ะ เมื่อล็อกอินเข้ามาหน้าแรกจะเจอกับหน้าแดชบอร์ดที่เป็นกราฟสรุปยอดขายและค่าใช้จ่ายของบริษัทเรา โดยกราฟนี้จะดึงมาจากเอกสารที่เราคีย์ไปในระบบ โดยไม่ต้องมานั่งสรุปเองเลยนะคะ มีทั้งกราฟโดนัท กราฟแท่ง และกราฟเส้น รวมทั้งยอดค้างรับค้างจ่ายให้เราเช็คได้จากหน้านี้เลยค่ะ สำหรับแถบซ้ายมือนี้จะเป็นแถบเมนูให้เราเลือกค่ะ เริ่มต้นที่เอกสารขาย เอกสารซื้อ เอกสารค่าใช้จ่าย เมนูสินค้า รายชื่อลูกค้า รายงานสรุป และฟังก์ชันบริหารบัญชีค่ะ ถ้าเราต้องการเอกสารขาย ก็ให้คลิกที่เมนูแรก ก็จะเจอกับเอกสารที่เราจะสร้างได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเสนอราคา ใบวางบิล ใบกำกับภาษี หรือใบเสร็จรับเงิน ซึ่งเอกสารต่างๆ เหล่านี้ก็สามารถตั้งค่าให้ตรงกับธุรกิจของเราเองได้เลยค่ะ เราลองสร้างเอกสารใบเสนอราคาพร้อมกันดูนะคะ เมื่อต้องการสร้างเอกสารให้เรากดที่ปุ่มสร้างใหม่สีเขียวนี้เลยค่ะ ก็จะมาเจอกับหน้ากรอกเอกสารแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาเริ่มที่รายละเอียดของลูกค้าตรงนี้กันเลยค่ะ โดยจะใส่เป็นชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อ และเลขที่ผู้เสียภาษีของลูกค้านะคะ ถ้าเราไม่มีชื่อลูกค้ามาก่อน สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลย หรือจะค้นหาจากฐานข้อมูลกรมสรรพากรก็ได้นะคะ โดยพิมพ์แค่ชื่อบริษัทของลูกค้า หรือใส่เลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีไปก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ไมค์จะขอเลือกจากชื่อลูกค้าที่มีอยู่แล้วตรงนี้นะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของวันที่ค่ะ ซึ่งระบบจะ default ให้เป็นวันที่ปัจจุบัน ตรงนี้เราสามารถใส่เครดิตวันให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ สมมุติว่า 30 วัน ระบบก็จะคำนวณวันครบกำหนดชำระให้ด้วยค่ะ ถัดมาในส่วนของสกุลเงิน ก็สามารถเลือกสกุลเงินอื่น ๆ ได้จากตรงนี้นะคะ โดยระบบจะดึงอัตราแลกเปลี่ยนจากธนาคารแห่งประเทศไทยให้อัตโนมัติด้วยค่ะ ในส่วนการตั้งราคากิจการที่มีการจดภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว สามารถเลือกราคาสินค้าและบริการได้ว่า เป็นราคาที่รวมภาษี หรือยังไม่รวมภาษีตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งหากว่าเลือกราคาที่ไม่รวมภาษี ด้านล่างนี้จะมีให้ติ๊กภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ที่สามารถผลักภาระนี้ให้ผู้ซื้อเป็นคนจ่ายแทนได้ค่ะ ถัดมาในฝั่งของโปรเจกต์และรายละเอียด สามารถระบุไว้เพื่อดูรายงานกำไรขาดทุนตามโปรเจกต์ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ข้ามได้ค่ะ แล้วก็มาเลือกสินค้าที่เราขายกันนะคะ ถ้ามีรายการสินค้าอยู่แล้ว ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีก็สามารถกดเพิ่มสินค้าได้จากหน้าเอกสารเลยค่ะ สมมุติไม่ขายกางเกงยีนก็กดเลือกเลยค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนว่าเราจะเสนอราคาลูกค้ากี่ตัวนะคะ เช่น 50 ตัว ก็ใส่เข้าไปได้เลย ระบบก็จะคำนวณราคารวมให้อัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าเราจะให้ส่วนลดก็มาให้ส่วนลดที่ท้ายเอกสารตรงนี้เลยนะคะ เช่น ลด 5% ก็ใส่ไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกเอกสาร แล้วลองสั่งพิมพ์ก็จะได้เป็นใบเสนอราคาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราได้ใบเสนอราคาแล้วนะคะ หากลูกค้าอนุมัติ เราก็แค่มาเปลี่ยนสถานะเอกสาร เราก็เลือกสร้างเอกสารใบต่อไปตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เช่น เราจะส่งสินค้าให้ลูกค้าเลย ก็เลือกออกใบส่งสินค้า slash ใบกำกับภาษีได้เลยค่ะ รายละเอียดทั้งหมดก็จะขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแก้ไข เราก็แค่กดบันทึกเอกสาร เราก็จะได้ใบกำกับภาษีพร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถส่งเอกสารเป็น e-tax invoice by email ให้ลูกค้าได้ โดยไม่ต้องปริ้นแล้วส่งจดหมายอีกต่อไปแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายอันนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะ เพียงแค่เราเปลี่ยนสถานะจากใบกำกับภาษีนี้ไปเป็นใบเสร็จรับเงิน จากนั้นกดแชร์ลิงก์นี้ไปให้ลูกค้า ลูกค้าจะสามารถกดชำระเงินจากเอกสารนี้ได้เลย โดยสามารถเลือกได้ว่าจะชำระเงินผ่านบัตรเครดิต หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร ซึ่งบัตรเครดิตก็สามารถเชื่อมต่อได้กับ Stripe เลยนะคะ สมมุติเป็นการโอนเงิน ลูกค้าแค่สแกนผ่าน QR code นี้ แล้วแนบหลักฐานการชำระเงิน ใส่รายละเอียดวันที่ เวลาโอน และเบอร์ติดต่อ จากนั้นกดยืนยัน เราในฐานะผู้ขายสินค้า ก็แค่รอการอัปเดตสถานะของเอกสารว่าลูกค้าจ่ายเงินแล้ว และกดสัญลักษณ์นี้เพื่อดูหลักฐานการรับชำระเงินจากลูกค้าได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็สามารถสร้างเอกสารได้แบบง่ายๆกันแล้วนะคะ โดยจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเริ่มจากใบเสนอราคาเสมอไปค่ะ หากเรามีการคุยกับลูกค้าแล้วส่งของเลย ก็สามารถเริ่มสร้างเอกสารจากใบส่งสินค้าได้เลยเช่นกันค่ะ ต่อมาก็มาดูด้านค่าใช้จ่ายกันบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆก็ง่ายมากๆ เพียงแค่เรากดสร้างใหม่เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็มาเลือกการสร้างเอกสารค่าใช้จ่ายนะคะ เข้ามาแล้วหน้าตาก็จะคล้ายๆกันเลย เราก็มาใส่ผู้จำหน่ายเลยค่ะ ก็คือคนที่เราไปซื้อของมาหรือรับบริการมานะคะ เช่น จ้างนางสาวพิมวิภายอดเยี่ยมนี้ เราก็มาใส่วันที่ให้ตรงกับใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีที่เราได้รับมานะคะ เช่น ซื้อมาวันที่ 1 พฤศจิกายน สกุลเงินนี่ก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ กรณีที่เราอยากบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายจากต่างประเทศนะคะ เสร็จแล้วก็มาใส่รายละเอียดนะคะ ว่าเราจ่ายเงินค่าอะไรไป เช่น จ้างทำภาพกราฟิกลง Facebook เป็นจำนวนเท่าไหร่ ราคากี่บาท ก็ใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นก็มาเลือกที่หมวดหมู่ค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายนี้อยู่ในหมวดหมู่ไหน ซึ่งอันนี้เราจ้างบุคคล ก็ถือเป็นค่าบริการใช่ไหมคะ เราก็พิมพ์คำว่าจ้างไปเลย ก็จะขึ้นหมวดหมู่มาให้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกเอกสารเลยนะคะ แล้วถ้าเราต้องการชำระเงิน ก็เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วกดเพิ่มการชำระเงิน หรือกดที่สถานะและกดชำระเงินตรงนี้ก็ได้ค่ะ ป๊อปอัพที่ขึ้นมานี้นะคะ เราสามารถกดหักหน้าที่จ่าย เพราะเมื่อกี้ค่าบริการ เราก็ต้องหักหน้าที่จ่ายไว้ด้วยใช่ไหมคะ ระบบจะเลือกให้อัตโนมัติเลยค่ะ ว่าต้องออกแบบฟอร์มอะไร เราก็มาเลือกการชำระเงินนะคะ ว่าเราจ่ายออกไปด้วยวิธีใด เช่น การโอนเงิน จากนั้นเลือกบัญชีธนาคารบริษัท ว่าเราจ่ายไปด้วยบัญชีไหนนะคะ แล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ความพิเศษก็คือ เมื่อเรากดไปที่เมนูหักหน้าที่จ่าย เอกสารหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่าย ก็จะสร้างให้เองอัตโนมัติค่ะ กดพิมพ์ดูก็จะเป็นเอกสารที่สามารถส่งให้ผู้จำหน่าย หรือผู้ที่ถูกหักได้เลยนะคะ และสำหรับเอกสารค่าใช้จ่าย ถ้ากิจการใดที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว แล้วได้รับเอกสารใบกำกับภาษีเต็มรูปจากซัพพลายเออร์ สามารถคลิกที่ภาษีมูลค่าเพิ่มท้ายเอกสารค่าใช้จ่ายนี้ได้เลยนะคะ ระบบจะเก็บข้อมูลภาษีซื้อ เพื่อเตรียมข้อมูลยื่นนำส่งภาษีให้อัตโนมัติเลยค่ะ และยังสามารถกดเพิ่มข้อมูลใบกำกับภาษีที่ได้รับ เก็บไว้เป็นหลักฐานในการยื่นภาษีรายเดือน ที่เมนูบริหารภาษีได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเอกสารฝั่งรายได้หรือค่าใช้จ่าย เพียงแค่บันทึกตามขั้นตอนออกเอกสารที่ถูกต้อง ระบบจะบันทึกบัญชีหลังบ้านตามคู่บัญชีที่ถูกต้องให้เลยค่ะ ดังนั้นหากผู้ใช้อาจจะยังไม่มีพื้นฐานด้านบัญชี ก็สามารถใช้ FlowAccount เป็นตัวช่วยในธุรกิจคุณได้นะคะ ต่อมาเป็นส่วนของภาษีกันบ้างค่ะ เราสามารถเข้าไปที่เมนูบริหารบัญชีรูปกระเป๋านี้ แล้วกดที่เมนูบริหารภาษีมูลค่าเพิ่ม จากนั้นเลือกจัดการเอกสารภาษีซื้อได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายที่มีภาษีที่เราได้บันทึกในเมนูค่าใช้จ่าย และใบรับสินค้า จะถูกดึงมาที่เมนูนี้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น บริษัทยอดเยี่ยมที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะคะ จริงๆเราสามารถมากดรับใบกำกับภาษีจากเมนูนี้ก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็มากดที่เมนูยื่นแบบภาษีรายเดือน แล้วก็มาสร้างแบบยื่นได้เลย ระบบจะขึ้นข้อมูลเอกสารที่เรากดรับใบกำกับภาษีมาแล้วนะคะ และบอกไว้ด้วยว่าใบไหนใช้ได้ถึงวันไหน ข้อมูลภาษีขายจะดึงมาอัตโนมัติจากใบกำกับภาษีที่เราเปิด เราก็แค่รีเช็ค เราติ๊กเลือกข้างหน้าว่าจะใช้ใบกำกับภาษีใบไหน และบันทึกแบบยื่นภาษีรายเดือนได้เลยนะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ คือข้อมูลที่เราเอาไปใช้กรอกในแบบภพ30 ในหน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ตอนที่เราจะยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะ พอเราไปยื่นภาษีและชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ก็มาเปลี่ยนสถานะตรงนี้ว่ายื่นแบบภาษี ถ้าเรามียอดที่ต้องชำระ ก็ให้เปลี่ยนเป็นการชำระเงินได้เลย แต่อันนี้คือเรามีภาษีที่ต้องขอคืน เราก็แค่เลือกวันที่เรายื่นแบบให้ถูกต้อง แล้วบันทึกก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนแล้วค่ะ พอมาดูรายงานภาษีซื้อและรายงานภาษีขาย ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้อัตโนมัติแล้วนะคะ ต่อมาเป็นฝั่งการยื่นหักหน้าที่จ่ายออนไลน์ค่ะ ซึ่งเดือนภาษีจะเป็นเดือนก่อนหน้าเสมอนะคะ เราก็แค่เลือกแบบยื่นแล้วกดแสดงผลรายงาน จากนั้นก็กดดาวน์โหลดไฟล์ text ไปนะคะ ทั้งภงด3และภงด53เลยค่ะ แล้วก็ไปแปลงไฟล์ในโปรแกรม RD Prep เพื่อนำไฟล์ที่ได้ไปยื่นแบบภาษีหักหน้าที่จ่ายออนไลน์ได้เลยค่ะ สรุปรวมทั้งหมดนะคะ FlowAccount จะสรุปเป็นรายงานให้เลยทันที โดยมีรายงานที่หลากหลายมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านขาย ด้านซื้อ ค่าใช้จ่าย รายงานตามโปรเจกต์ รายงานสินค้าคงเหลือ รายงานภาษีตามเอกสาร และรายงานลูกหนี้ รายงานเจ้าหนี้ตามเอกสารด้วยนะคะ เราก็แค่เลือกรายงานที่ต้องการดู แล้วกดแสดงผลรายงาน ข้อมูลก็จะสรุปให้เลยทันที และยังสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel ออกไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ ฟังก์ชันการทำงานของ FlowAccount ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ก็ยังมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอื่นๆ อีกตามนี้เลยค่ะ เมื่อเรากดที่ปุ่มเลือกแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ ก็จะมีเมนูอื่นๆ ให้เราใช้งานเพิ่มเติม เริ่มต้นที่ Flow Payroll โปรแกรมเงินเดือนค่ะ เราสามารถสร้างรายการเงินเดือนให้พนักงานได้ทั้งรายวันและรายเดือนเลยนะคะ และเลือกได้อีกว่าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือเงินโอน และยังเชื่อมต่อกับ Kcash Connect Plus ได้อีกด้วยนะคะ เมื่อเรากดสร้างรายการเงินเดือนเรียบร้อยแล้ว รายชื่อพนักงานที่เราเคยบันทึกไว้ก็จะขึ้นมาเลย ในส่วนนี้หากมีเพิ่มหรือลดเงินเดือนของพนักงานก็สามารถแก้ไขได้เลยนะคะ เราก็แค่กดบันทึกเอกสาร แล้วพอเราคลิกที่จุด 3 จุด หลังรายชื่อพนักงานก็สามารถกดพิมพ์สลิปเงินเดือนออกมาได้เลย ง่ายมากๆเลยค่ะ หรือวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะ เรากดปิดหน้าต่าง แล้วกดที่จุด 3 จุดที่รายการเงินเดือนตรงนี้ จากนั้นก็ส่งอีเมลสลิปเงินเดือนทั้งหมดนี้ให้กับพนักงานในครั้งเดียวได้เลยค่ะ พอเราจ่ายเงินให้พนักงานแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปในรายการเงินเดือนนี้ เราเลื่อนลงไปด้านล่างสุด แล้วกดเพิ่มการชำระเงิน และยืนยันการจ่ายเงินได้เลยค่ะ จากนั้นไปที่เมนูรายงานค่ะ ที่รายงานเงินเดือน ค่าจ้าง เมื่อเรากดแสดงผลรายงาน ก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ภงด1เพื่อนำไปแปลงไฟล์ที่โปรแกรม RD Prep แล้วก็นำไปยื่นแบบภาษีออนไลน์ได้เหมือนหักหน้าที่จ่ายเลยค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ Auto Key ค่ะ Auto Key คือโปรแกรมสแกนบิลอัตโนมัติ เพื่อบันทึกค่าใช้จ่ายแบบง่ายๆนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเจอกับหน้าตาฟังก์ชันแบบนี้ ให้เราอัปโหลดเอกสารใบเสร็จ หรือใบกำกับภาษีที่ได้รับมาจากซัพพลายเออร์แล้วรอให้ระบบประมวลผลสักครู่นะคะ ก็จะมีแถบสีชมพูแบบนี้ขึ้นมาให้ทันทีเลยค่ะ และแถบขวามือนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลที่ระบบแกะมาจากเอกสารที่เราได้อัปโหลดไปค่ะ เราสามารถกดดูที่แถบชมพู เพื่อให้ระบบนำไปจับกับช่องข้อมูลได้เลยค่ะ หน้าที่เราก็คือ recheck ข้อมูลและมาเลือกประเภทค่าใช้จ่ายให้อยู่ในประเภทที่ถูกต้อง รวมถึงใส่รายละเอียดลงไปค่ะ และบันทึกค่าใช้จ่ายได้เลย ถ้าเราอยากรู้ว่าเอกสารเมื่อกี้ไปอยู่ที่ไหน ก็กดที่ประวัติค่าใช้จ่ายตรงนี้เลยค่ะ พอเรากดที่เลขค่าใช้จ่ายตรงนี้ ก็จะเข้าไปที่เมนูค่าใช้จ่ายทันที เราก็แค่มาบันทึกการชำระเงินด้านล่างนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ สุดท้ายนะคะ ถ้าต้องการเชื่อมต่อกับระบบอื่น ๆ ภายนอก ก็ให้มากดที่เมนู My Platform เลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Lazada Shopee Food Story และอื่นๆ ก็คือ Payment Gateway อย่าง Stripe ด้วยนะคะ ซึ่งการเชื่อมต่อทั้งหมดนี้ ระบบก็จะนำข้อมูลมาบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติเลยค่ะ และนี่คือภาพรวมคร่าวๆของโปรแกรมบัญชีออนไลน์ FlowAccount ถ้าท่านใดที่ทดลองใช้แล้วเจอปัญหาติดขัด ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เรามีทีมงานคอย support เป็นนักบัญชีทุกท่าน คอยดูแลตลอด 365 วันไม่มีวันหยุด และยังสามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันฟรี 30 วันเลยนะคะ